เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
ชั่วโมงที่ 2 ของเวทีคนตรังค่ะ สวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ AM 810 กิโลเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ติดตามเราผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์รายการสดในขณะนี้ แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วย แล้วก็ยังมี YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ที่จะติดตามรายการย้อนหลังกันค่ะ วันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังไปพบกับท่านรองบอยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยยศพรแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านรองสุวิชาญประชาชาตินะคะ วันนี้เราก็จะมีประเด็นเรื่องของสสปชตที่นำร่องในจังหวัดตรัง ตอนนั้นท่านรองคุยเอาไว้ว่าเราได้นำร่องพร้อมๆกับกี่จังหวัดแล้วนะคะ
13 จังหวัดทั่วประเทศครับ
13 จังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
วันนี้เราขับเคลื่อนไปถึงไหนยังไงคะ
ตอนนี้ ในการดำเนินการทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ วางแผน นะครับในการจัดกิจกรรม แล้วก็สรุปผลนะครับก็เสร็จสิ้น เรียบร้อยไปแล้วนะครับไปตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ครับ
เราทำในปีงบประมาณที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วผลตอบรับเป็นยังไงคะหลังจากที่เราดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว ผลที่ได้รับมาเนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนยังไงท่านรอง
ครับผลที่ได้รับนะครับก็ถือว่า ของจังหวัดตรังนะฮะของอำเภอนายงเนี่ยซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็น ศูนย์นำร่องนะครับของจังหวัดตรังแล้วก็ของ13จังหวัดทั่วประเทศนะครับก็มีทั้งหมด6ตำบลด้วยกันนะครับก็คือตำบลนายงเหนือตำบลนาหมื่นศรีนาข้าวเสียโคกสะบาดช่องละมอนะครับซึ่งทั้ง6ตำบลเนี่ยนะครับก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณไปจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ กรรมการก็ได้ไปวางแผนนะครับเพื่อที่จะลงพื้นที่นะครับในการ ส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับให้ความรู้ เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือว่าการสร้าง พลเมืองคุณภาพนะครับให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งทั้ง6ตำบลก็ได้ดำเนินการไป ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับต่อตำบล นะครับก็ผลที่ออกมาถือว่าได้ เป็นที่ สำเร็จนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็หนึ่งก็คือได้รู้จัก ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับว่าศูนย์นี้มีหน้าที่อะไรมีใครบ้างเป็นกรรมการนะครับแล้วก็จะทำเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยก็พี่น้องประชาชนทั้ง6ตำบลของอำเภอนายงก็ได้รู้จักละนะครับแล้วก็ได้รู้บทบาทของกรรมการศูนย์นะครับว่า มีหน้าที่ต้องทำในเรื่องอะไรนะครับ
สำหรับ ศูนย์ที่เรานำร่องที่อำเภอนายงค่ะนะคะประสบความสำเร็จเป็นที่พอใจแล้วในอนาคตข้างหน้าทางกกต.ตรังมีแผนที่จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆหรือไม่ยังไงคะ
ครับตอนนี้ก็รอการสั่งการจากสำนักงานกกต.นะครับข้างบนอยู่นะฮะก็คงจะมีกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับก็คงจะขยายผล นะครับหลังจากเมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินโครงการนะครับก็มีการสรุปผล นะครับถอดบทเรียนก็ได้มีการเสนอแนะไปแล้วว่า กิจกรรมเหล่านี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเพราะนั้นสำนักงานกกต.ควรจะจัดสรรงบประมาณ ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าศูนย์จะได้มี <laughs> ก็แล้วมีปัจจัย
ค่ะ
นะครับมีปัจจัยในการที่จะใช้ในการดำเนินกิจกรรมนะครับ
อืมค่ะได้มองอำเภอไหนเอาไว้บ้างไหมคะเป็นพิเศษ
ทุก อำเภอนะครับก็ถือว่า มีศักยภาพทั้งหมดนะครับเดี๋ยว เมื่อมีการสั่งการลงมาว่าสมมติว่าจะให้คัดเลือกอีกนะครับว่าจะเอาอำเภอไหนนะครับก็คงจะได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จะคัดเลือกอำเภอไหนเป็น อำเภอนำร่องของปีงบประมาณนี้ครับ
ค่ะนะคะก็เป็นการดำเนินการนะคะในส่วนของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยนะคะซึ่งอำเภอนายงของเราก็ประสบความสำเร็จนะคะเป็นพื้นที่นำร่องเป็น1ใน13จังหวัดนะคะ
ครับ ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศที่ได้เริ่มต้นดำเนินการแล้วก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีการขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆอย่างแน่นอนค่ะก็ต้องคอยติดตามกันนะคะแต่ว่าณวันนี้สิ่งที่กำลังเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรังนั่นก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่นค่ะท่านรองพอได้ฟังข่าวปั๊บอ้าวเลือกอีกแล้วอ้าวถึงเวลาต้องไปเลือกกันอีกแล้วณวันนี้มีกี่ท้องถิ่นคะที่จะต้องดำเนินการในการจัดการเลือกตั้ง
ครับ มีท้องถิ่นที่จะต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งนะครับเนื่องจาก ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับพ้นจากตำแหน่ง มีอยู่ทั้งหมด3อบต.ด้วยกันนะครับก็คืออบต.บางรัก นะครับอบต.ย่านซื่อของอำเภอกันตัง แล้วก็อบต.เขาไม้แก้วของอำเภอสิเกา นะครับซึ่งทั้ง3อบต.นี้นะครับ นายกอบต.คนเก่านะครับก็ได้พ้นจากตำแหน่งไปนะครับอย่างในส่วนของ อบต.บางรักเนี่ย ศาลอุทธรณ์ภาค 9นะครับก็ได้มีคำพิพากษา สั่งให้พ้นจากตำแหน่ง นะครับ ในส่วนของตำบลย่านซื่อกับ ตำบลเขาไม้แก้วเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับก็สั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ
อืมค่ะแล้วเราจะต้องดำเนินการในขั้นตอนต่อไปยังไงคะ
ครับในการดำเนินการตามมาตรา 11 ของพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นนะครับหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ได้กำหนดให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องดำเนินการ เลือกตั้ง นะครับเนื่องจาก นายกเทศมนตรีนายกผู้บริหารท้องถิ่นนะครับโทษทีครับผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่น ที่ไม่ใช่พ้น
โดยวาระ
ด้วยเหตุครบวาระนะครับก็จะต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งภายใน60วัน นะครับ
60 วัน
นับตั้งแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งครับ
นับจากวันพ้นจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นท้องถิ่นไหนที่จะต้องจัดการเลือกตั้งก่อนเพื่อนเลย
บางรักครับ
บางรัก
บางรักเนี่ยอีกไม่กี่วันครับอีกประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะครับ29ตุลาคมนะครับ
ตุลาคมโอ้เร็วๆนี้
ก็จะจัดการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
การรับสมัครก็ได้เสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันที่18ถึง22กันยายนที่ผ่านมานะครับมีผู้สมัครคนเดียว
ค่ะ คนเดียว
ครับ
ถ้าไม่มีคู่แข่งแบบนี้ทำไงคะ
แข่งกับตัวเองครับ
แข่งกับตัวเองต้องได้กี่ คะแนนต้องได้เป็นยังไงคะ
ใน กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับมาตรา111เนี่ย ผู้สมัครในกรณีที่มีผู้สมัครเท่ากับ หรือน้อยกว่านะครับจำนวนสมาชิกที่พึงมี
ค่ะ
อย่างนายกเนี่ยมีคนเดียว
คนเดียว
ถ้าสมัครคนเดียวก็คือสมัครเท่ากับ ผู้บริหารที่พึงมี
ค่ะ
นะครับผู้สมัครคนนั้นจะต้องได้รับคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าร้อยละ10พูดง่ายๆว่า 10%
10%
10% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในอบต.นั้น
ค่ะอย่างบางรักมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสักเท่าไหร่ได้คะท่านรอง
บางรักประมาณ 1,000 เศษ
พันเศษ
นะครับจำตัวเลขนะ
แสดงว่าต้องได้ประมาณ100กว่าคะแนนขึ้นไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถ้า 1,000 สมมติว่า
ค่ะ
1,000
ก็100
ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า100
อ๋อไม่ต่ำกว่า100คือ101ได้ ต้องเลยขึ้นไป
100 ขึ้นไป 100ขึ้นไป
มากกว่า100ขึ้นไป
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็อันนี้เป็นส่วนของอบต.บางรักซึ่งจะมีการเลือกตั้งกันในวันที่ 29
ครับ 19 ตุลาคม
ตุลาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์
ครับ วันอาทิตย์หมดเลยครับ
ค่ะพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ในพื้นที่ของบางรักอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันกรณีท่านรองคนออกมาใช้สิทธิ์ เขาได้ไม่ถึง100 10%เขาได้ไม่ถึง 10% ทำไงต่อคะ
เมื่อกี้ลืมนิดนึงนะฮะมันมี2เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่1ก็คือว่าได้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 10% และจะต้องได้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่าคะแนนที่
ค่ะ 10% ไม่ประสงค์เลือกผู้ใด
ไม่เลือก ใช่ครับก็คือ คะแนนโหวตโนต้องมากกว่าคะแนนโหวตโน
ค่ะ ต้องมากกว่าด้วยโอ้สมมุติว่า
ต้องมากกว่าคะแนนโหวตโนครับ 2เงื่อนไข ครับ
ถ้าสมมุติว่าได้สัก110คน 1,000 คนได้สัก110คะแนนก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เลยนะต้องมาดูคะแนนโหวตโนด้วยถ้าโหวตโนปาก็ไป200นี่หมดสิทธิ์แพ้เลือกใหม่อีก
ใช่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  ใช่ใช่ แพ้ <laughs> ครับ
สมัครใหม่อีกขั้นตอนมันเป็นแบบนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะอาทิตย์ที่29ตุลาคมนี้เวลาการใช้สิทธิ์เหมือนกับเลือกตั้ง
ครับ
สสไหมคะ
ใช่ครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นถึง 17 นาฬิกาครับ
เรา 17 นาฬิกา
ครับ
นะคะรีบไปก่อนปิดหีบเนาะช่วงนี้ฝนมันตกค่ะถ้ายังไงแล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันเสียตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ช่วงเช้าๆเปิดหีบเลยก็ดีนะคะเรามีสักกี่หน่วยเลือกตั้งค่ะในพื้นที่บางรัก
บางรักนี่6หน่วยเลือกตั้ง
6 หน่วยเลือกตั้ง
นะครับ6หน่วยเลือกตั้งครับ
ค่ะตรวจสอบรายชื่อกันให้ดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันสำหรับบางรักอบต.ต่อมาค่ะท่านเป็นอบต.ไหนคะ
อบต.ย่านซื่อของอำเภอกันตังครับ
กันตัง
นะครับอบต.ย่านซื่อเนี่ยก็เลือกตั้งถัด
ค่ะ
จากนั้นไปอีก1สัปดาห์นะครับก็คือวันอาทิตย์ที่5พฤศจิกายน
ก็เป็น พฤศจิกายน
นะครับก็การรับสมัครก็เสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันที่25ถึง29กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ถัดจากรับสมัครบางรักก็ไปรับสมัครต่อที่ย่านซื่อนะครับแล้วก็วันเลือกตั้งก็ถัดจาก
ไป1สัปดาห์
อาทิตย์ใช่ครับ
5 พฤศจิกายนค่ะ
มีผู้สมัครคนเดียวเช่นเดียวกันครับ
คนเดียวเหมือนกันเงื่อนไขเดียวกัน
ใช่ครับ เงื่อนไขเดียวกันครับ
ค่ะมีสักกี่หน่วยเลือกตั้งคะตรงนี้
ย่านซื่อ รู้สึกว่าจะมีประมาณ4หน่วยเลือกตั้งนะครับ4หน่วยเลือกตั้งครับ
ค่ะ ค่ะก็ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันก็คือต้องมากกว่า 10% และต้องมากกว่าโหวตโนด้วย
ใช่ครับ โหวตโนด้วยนะครับ
ค่ะถ้าไม่มีก็ต้องมาเลือกกันใหม่แล้วก็ปิดท้ายที่เขาไม้แก้วเหรอคะเขาไม้แก้ว
ของไม้แก้วนี่เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายน
ค่ะ
นะครับก็ถัดจากย่านซื่อไป2สัปดาห์
อืม
นะครับ2อาทิตย์นะครับ ก็รับสมัครเพิ่ง เสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่13ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
นะครับเพิ่งปิดรับสมัครไปก็มีผู้สมัครคนเดียวเช่นเดียวกันครับ
อืม
นะครับก็ต้องเอาชนะ2เงื่อนไขที่ว่าเช่นเดียวกับบางรักแล้วก็ย่านซื่อครับ
ค่ะนะคะก็เป็นเรื่องราวของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นของเราใน3ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นบางรักย่านซื่อแล้วก็เขาไม้แก้วก็ไล่ๆๆกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะ
ใช่ครับ ครับ
ไปเลือกตั้งท้องถิ่นกันเนี่ยค่ะท่านเราจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรกันอย่างไรบ้างแล้วมีอะไรที่อยากจะฝากไปเพื่อจะให้ประชาชนได้ออกไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสคะท่านรอง
ครับในการเตรียมหลักฐานก็เหมือนกับการเลือกตั้ง ทั่วไปที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นอบต.รอบที่แล้วที่ผ่านมาหรือการเลือกตั้งสสที่ผ่านมานะครับ หลักฐานในการที่จะนำไปใช้ในการแสดงตนเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่บัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
นะครับบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุอันนี้ยังใช้ได้นะครับแล้วก็หลักฐาน หรือบัตรที่ทางราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีหมายเลขประชาชน13หลักอย่างเช่นใบขับขี่
อืม ค่ะ
บัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐ บัตรข้าราชการ พาสปอร์ตอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้แต่จะต้องไม่หมดอายุนะครับ บัตรที่หมดอายุเนี่ยที่กฎหมายให้ใช้ได้ มีอยู่ประเภทเดียวก็คือบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น
อา
นะครับส่วนการเตรียมความพร้อมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝน
ค่ะ
ปลายฝน คงไม่ใช่ต้นหนาวนะ
อาค่ะเราไม่มีหนาวเราไม่มีหนาว
<laughs> ไม่มีหนาวนะครับ ก็ ไปใช้สิทธิ์เนิ่นๆนะฮะถึงแม้ว่าจะมีผู้สมัครคนเดียวนะครับนี่คือ ก็เรียกว่าเป็นมันเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
อืม
นะครับก็ต้องมีการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ อืม
นะครับโดยสุจริต นะครับไม่ ก็เรียกอะไรฮะไปใช้สิทธิ์โดยที่ คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ
เป็นสำคัญ
หลีกเลี่ยงเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ค่ะ ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีคู่แข่งก็ตามแต่ว่า เราก็ต้องไปนะครับส่วนพี่น้องจะตัดสินใจยังไงอันนั้นเป็นสิทธิ์ของท่าน
อืม
นะครับจะกากบาท อะไรยังไงเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ขอให้ไปนะครับขอให้ไปเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใดที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ จะต้องเสียสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับอย่างเช่นสิทธิ์ในการ
กำหนด
ลงสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับไม่ได้จะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ได้จะลงสมัคร อบต.อะไรไม่ได้นะครับ จะไปเป็นรองนายกจะไปเป็นผู้บริหารท้องถิ่นอะไรไม่ได้
อืมค่ะ
นะครับ
นะคะโดนจำกัดสิทธิ์
2 ปี
2ปี
นะครับ2ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับก็ดูไปว่าแต่ละแห่งเนี่ย
อานะ ค่ะ
เลือกตั้งวันไหนแต่นับไป2ปีอย่างเช่นบางรักเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเลือก5พฤศจิกา
5พฤศจิกา
โทษทีครับของบางรัก 29ตุลาครับ
บางรัก 29 ตุลา 29 ตุลา
29 ตุลาปี66ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุ
อืม
นะครับก็จะเสียสิทธิ์ไปถึง29ตุลาปี 68นะครับระหว่างนี้แม้ว่าท่านจะไปใช้สิทธิ์
68 ต่อ ไปใช้สิทธิ์อื่นก็ไม่ได้
อื่นก็ตาม ไม่ล้าง
ไม่ล้างไม่ล้างนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สมัครมีแค่รายเดียวหรือเปล่าคะช่วงนี้เลยไม่ค่อยเห็นใบประกาศหรือแผ่นป้ายในการหาเสียงเลย
นะฮะครับ ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของผู้สมัครนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีผู้สมัครคนเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
ในการกำหนดวงเงินในค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็ถูกกำหนดไว้
ค่าใช้จ่าย
เหมือนเดิม
อืมเหมือนเดิม
นะครับเพราะนั้นผู้สมัครก็ต้องหนึ่งก็คือเรื่องป้าย
ค่ะ
นะครับเรื่องการจัดทำป้ายเนี่ยก็ต้องไม่เกินจำนวน3เท่าของหน่วยเลือกตั้งนะครับที่มีอยู่ในเขตอบต.
อืม ค่ะ
นั้นๆนะครับแล้วก็จะมีรถแห่กี่คันจะมีผู้ช่วยหาเสียงกี่คน
ก็ต้องระบุอืม
หรือท่านจะทำอะไรก็ตามที่เป็นสื่อที่ใช้ในการหาเสียงต่างๆนะครับมีหน้าที่ของผู้สมัครทุกคนก็คือจะต้องมาแจ้ง
ค่ะ
ต่อ ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดตรัง
อืมค่ะ
นะครับก่อนที่ท่านจะดำเนินการ นะครับจะต้องมาแจ้งให้ทราบว่าท่านมีรถแห่กี่คันนะครับเวทีปราศัยของท่านจะมีกี่เวทีจะปราศัยวันไหนป้าย
ค่ะ
ต่างๆนะครับอะไรต่างๆเนี่ย นะครับท่านจะขึ้นได้ก็ ต้องอยู่ที่กกต.ท้องถิ่นของอบต.นั้นๆประกาศกำหนดว่าให้ขึ้นได้ในถนนสายไหนอะไรยังไงนะครับ
อืมค่ะนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นของเราใน3ท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นอบต.บางรักอบต.ย่านซื่อแล้วก็ในส่วนของอบต.
ขอไม้แก้ว
เขาไม้แก้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์นะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเสียนะคะในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะวันก่อนดูข่าวเราเห็นกกต.เนี่ยไปจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับเขาเรียกว่าสาขาพรรคการเมืองอะไรเงี้ยรุ่นที่3ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้มีแล้วยังดิฉันตกข่าวหรือเปล่า
จัดไปแล้วฮะที่ จังหวัดกระบี่ครับ
อ๋อไม่ได้จัดที่ตรัง
ช่วง 27 ถึง 29 ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะที่จังหวัดกระบี่ครับนะครับ
อืม ค่ะนะคะอันนี้เขาต้องการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องอะไรคะท่านรอง
จัดไปละ ก็มาซักซ้อมมา ให้ความรู้นะครับกับกรรมการสาขาพรรคหรือตัวแทนของพรรคการเมืองนะครับที่
อืม
ดำเนินการอยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับอย่างภาคใต้นี่ก็เชิญ ในพื้นที่ของภาคใต้ทั้งหมดนะครับไปพูดคุยไปให้ความรู้
ค่ะ
นะครับหรือไปเน้นย้ำว่าสิ่งที่ สาขาพรรคการเมืองจะต้องดำเนินการจะต้องปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตาม กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
นะครับ สาขาพรรคจะต้องทำเรื่องอะไรบ้างเพราะว่า อย่างพรรคการเมืองที่ได้รับเงินจัดสรรงบประมาณจากกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ
นะครับ สาขาพรรคหรือพรรคการเมืองนั้นก็จะต้องไปดำเนินการนะครับให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกกต.จังหวัดนะครับไปสังเกตการณ์
อื
นะครับไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยไปตรวจไปสังเกตการณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งลงไปตรวจสาขาพรรคการเมืองนะครับว่ามีที่ตั้งอยู่มันเหมาะสมไหมมีกรรมการมีการขับเคลื่อนมีสมาชิกพรรคที่มีการจัดทำ
ม ค่ะ
ระบบฐานข้อมูลไว้รายงานสำนักงานกกต.อย่างถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่าอย่างนี้เราก็ลงไปตรวจสอบกันอยู่ทุกปีนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็น โครงการดีๆเนาะ
ครับ
ที่หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะกกต.พอเสร็จจากเลือกตั้งแล้วโอ้เขาจะทำอะไรกันนี่แหละค่ะสิ่งที่ทำคือไม่ได้หยุดเลย
ยังมีงานอยู่เรื่อยๆครับนะครับ
ยังมีงานอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นวันนั้นหลังจากปิดหีบแล้วท่านรองกลับมาที่เลือกตั้งท้องถิ่นของเราอีกครั้งหนึ่ง
มีงานอยู่เรื่อยๆครับ ครับ
หลังจากปิดหีบแล้วในเรื่องของการนับคะแนนอะไรต่ออะไรแล้วก็ประกาศผลจะเป็นยังไงคะ roadmap ของมัน
ครับพอปิดหีบ 5 โมงเย็นนะครับ 17 นาฬิกาเนี่ยการดำเนินการต่างๆเหมือนกับการเลือกตั้งปกติทั่วไปนะครับก็คือว่าจะต้อง ดำเนินการในการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง
ที่หน่วยเลย
นั้นๆ นะครับอย่างคราวนี้เนี่ยเรามีเลือกตั้งอย่างเดียว
ค่ะอะฮะ
นะครับก็คือเฉพาะนายก อบต.นะครับรับบัตรเลือกตั้งใบเดียว
ค่ะ อืมไม่ยุ่งยาก
นะครับ ตอนเราเลือกตั้งอบต.ปี 64เนี่ย
ค่ะ
รับบัตร2ใบใช่ไหมครับบัตรนายก1ใบบัตรสมาชิก 1 ใบ
ค่ะ สมาชิก 1 ใบ
ตอนสสที่ผ่านมาก็รับ2ใบ
2ใบ
แบ่งเขตกับปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเราเลือกตั้งเฉพาะนายก
ตัวนายก
นะครับเพราะนั้นรับบัตรเลือกตั้งใบเดียวนะครับ กาเบอร์เดียว นะครับพับบัตรเลือกตั้งเสร็จออกจากคูหาก็มาหย่อนหีบบัตรเลือกตั้งซึ่งมีใบเดียวหีบเดียวนะครับพอปิดหีบ5 โมงเนี่ยก็จะกรรมการของหน่วยเลือกตั้งนั้นๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเลือกตั้งพร้อมกันทั้งนายกสมาชิกเนี่ย จะมีกรรมการหน่วย9คนรปภ.อีก2
อะฮะค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเลือกตั้ง อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เลือกนายกอย่างเดียวเนี่ยกรรมการลดจาก9เหลือ7คน
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่างานมัน
งานน้อยลงอือฮึ
น้อยกว่า นะครับ กรรมการ7คนนี้ก็จะแบ่งหน้าที่กัน นะครับในการนับคะแนน1ป้าย นะครับ1ป้ายกระดานนับ นะครับก็มีประมาณ4คน 4-5 คนนะครับก็ช่วยกันนะครับพอนับคะแนนแล้วเสร็จนะครับก็รวมผลคะแนนนะครับตรวจสอบความถูกต้อง บัตรเขย่งไหม มาใช้สิทธิ์เท่านี้ บัตรเลือกตั้งจ่ายไปเท่ากับผู้มาใช้สิทธิ์หรือเปล่ารวมคะแนนแล้วคะแนนบัตรดีคะแนนบัตรเสียบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดรวมแล้วก็เท่ากับผู้มาใช้สิทธิ์หรือเปล่า
อืม
ถ้าตรงกันทั้งหมดแสดงว่าบัตรไม่เขย่ง
ค่ะอา
ไม่มีปัญหา นะครับก็กรรมการก็จะจัดทำ ประกาศนะครับประกาศผลการนับคะแนนของที่หน่วยเลือกตั้งนั้นๆนะครับแล้วก็พอดำเนินการอะไรเสร็จแล้วกรรมการก็จะ เอาบัตรเลือกตั้งใส่ถุง นะครับ เอาแบบขีดคะแนนนะครับที่พี่น้องประชาชนไปถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาใส่ถุง
ค่ะ อืม
นะครับเอารายงานผลการนับคะแนนใส่ถุงเสร็จแล้วก็ใส่ลงในหีบ
ค่ะ
ปิดหีบรัดด้วยสายรัด
อา
นะครับเสร็จแล้วก็นำหีบบัตรอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่จัดการไปเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มาส่งที่อบต.
อ
นะคืรับ
ม
ก็ผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก่อนว่าถูกต้องไหม
ค่ะ อะฮะ
มีปัญหาไหม นะครับถ้าไม่ถูกต้อง ก็ต้องดูว่ายังไงอย่างเช่นบัตรเขย่งนะครับ บัตรเขย่งคืออะไรบัตรเขย่งก็คือว่า ผู้มาใช้สิทธิ์ กับบัตรที่จ่ายไป
ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
ค่ะ
สมมติว่ามาใช้สิทธิ์100บัตรจ่ายไป99ใบ หายไปใบหนึ่ง
อืม
นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอย่างนี้ก็อยู่ที่อำนาจของกกต.ข้างบนนะครับที่จะ
ค่ะ
วินิจฉัย นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยกกต.ก็จะวินิจฉัยให้สั่งให้มีการ ลงคะแนนใหม่ นะครับแต่ว่าถ้าคะแนนเขย่ง คะแนนเขย่ง ก็ รวมคะแนนแล้วไม่ตรงกัน ผู้มาใช้สิทธิ์เท่านี้บัตรที่จ่ายไปเท่ากับผู้มาใช้สิทธิ์แต่บังเอิญนับคะแนนผิดพลาดคะแนนรวมแล้วไม่ตรงกันอันนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
คะแนนเขย่งกกต.ก็อาจจะสั่งให้นับคะแนนใหม่ก็ได้
อืม อื
นะครับจะสั่งให้เลือกใหม่หรือนับใหม่ก็ได้อยู่ที่
มค่ะ
ดุลพินิจของกกต.ข้างบนนะครับ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นRoad Map ในการเลือกตั้งท้องถิ่นของเราแล้วก็วิธีการในการที่จะนับผลคะแนนและก็การประกาศ
ใช่ครับ
ผลคะแนนนะคะซึ่งทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะคะในการสังเกตการเลือกตั้งได้นะคะโดยเฉพาะคนในพื้นที่นั้นๆเพื่อที่จะได้คนที่ท่านคิดว่าดีที่สุดนะคะทำงานเสียสละเพื่อบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนก็ไปใช้สิทธิ์กันนะคะในวันที่เราระบุไปไม่ว่าจะเป็นที่บางรักย่านซื่อหรือว่าที่เขาไม้แก้ว
ครับ ของไม้แก้วนะครับ
ค่ะท่านรองคะทีนี้ในนอกเหนือจากเรื่องของศูนย์ ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลที่เราดำเนินการไปแล้วเรื่องของการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วใน ช่วงนี้ค่ะไตรมาสแรกของปี 2567 เนี่ยเรามีแผนที่จะดำเนินการเรื่องไหนต่อคะสำหรับกกต.ตรัง
ในส่วนของกต.ตรังนะครับช่วงนี้นะครับสิ่งที่จะดำเนินการเป็นระดับแรกเนี่ยนะครับก็คือ การ ประกวด คลิป นะครับ
ค่ะ
ประกวดคลิป ซึ่ง ทางสำนักงานกกต.ส่วนกลางนะครับก็ได้มีการ
ค่ะ
ประสานลงมาแล้วก็แจ้ง ให้โรงเรียนนะครับที่สนใจนะครับได้สมัครเข้าไปได้จัดทำเป็น
อืม
storyboard
ค่ะอะฮะ
นะครับ ความยาวไม่เกิน นาทีครึ่ง
ค่ะ
นะครับไม่เกิน90นาที นะครับส่ง storyboard ไปเสร็จแล้วก็ส่วนกลางก็จะมาดูว่ามี storyboard แล้ว ก็จัดสรรงบประมาณลงมา
อ
นะคืรับประมาณ
ม
28,500 บาท นะครับเพื่อให้
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยไปดำเนินการในการผลิต นะครับเป็นคลิป
ค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเนี่ยคุณสุดา
อะฮะ
ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้รายละเอียดว่าเป็นยังไง
รายละเอียด เป็นอย่างไรบ้าง
นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็ตอนนี้ก็รอการสั่งการ
ค่ะ
ของสำนักงานกกต.
อืม
ส่วนกลางอยู่นะครับอย่างเช่นครับ
ค่ะก็ อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเรื่องของการขับเคลื่อนสสบต.นะครับก็ต้องทำต่อไป
อืม ว่าต้องทำอะฮะ
นะครับหรือแม้กระทั่ง เครือข่ายของเราที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกเสืออาสากกต.นะครับอาจจะมีการ
ค่ะ
จัดตั้งกองลูกเสืออาสากกต.ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ให้ความรู้กับลูกเสือนะครับเหมือนที่ปีงบประมาณที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับเราก็ได้ดำเนินการไป นะครับจัดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็คอยติดตามนะในเรื่องของการประกวดคลิปวิดีโอเปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตยโอ้เงินรางวัลมูลค่ากว่า 79,000 บาทนะคะเดี๋ยวจะได้มีรายละเอียดให้ได้รับทราบกันนะคะใน วันสัปดาห์หน้า
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณสัปดาห์หน้า
ครับแล้วก็เดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะมีเรียนเชิญตัวแทนของทั้ง4โรงเรียนนะครับเข้ามา
อืม
ประชุมนะครับเพื่อจะได้วางแผนแล้วก็ซักซ้อมกันไปนะครับซึ่งก็
ค่ะ อืม
หน้าที่ของสำนักงานกกต.จังหวัดก็จะ หนึ่งก็คือลงไปให้ความรู้ด้วยกับเด็กนักเรียนของโรงเรียนทั้ง4โรงเรียนด้วย
ค่ะค่ะ อะฮะค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็อาจจะมีการมา ช่วยกันเป็นพี่เลี้ยงดู
อืม
นะครับดูเพื่อให้ คลิปที่เข้าประกวดนะครับให้มันอย่างน้อยก็คือหวังผลด้วยว่า
ค่ะ
เอ๊ะไม่ใช่เราไม่ใช่แค่ส่งเข้าร่วมอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่เพียงตัวประกอบนะแต่เราก็ต้องหวังผลว่า
อา ค่ะ
อย่างน้อย ของ4โรงเรียนในจังหวัดตรังเนี่ย เราจะต้องมีรางวัล ติดไม้ติดมือนะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่การวางแผนอยู่ที่การดำเนินการว่าจะต้องทำยังไงนะครับที่หนึ่งก็คือตอบโจทย์ นะครับตอบโจทย์ให้ได้ <laughs> เปิดสวิตช์คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
จะต้องทำยังไงนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้เข้ามาแล้วก็คือเรื่องของการเลือก สมาชิกวุฒิสภา
ค่ะเออ
นะครับซึ่งในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับ สมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันนี้ก็จะครบวาระ
ค่ะ
นะครับ
มีหน้าล่ะเราติดตามตามเพจตามเว็บไซต์เราจะเห็นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทของสมาชิกวุฒิสภากันเยอะน่าจะได้รบกวนท่านรองสุวิชาญอีกสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวท่า นผอ.
ท่านผอจะจองคิวเรื่อง
จองคิวแล้วฮะจองคิว
วุฒิสภาเนี่ยนะคะอ๋อโอเคค่ะค่ะนะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตรังได้ดำเนินการกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็รับรองเลยค่ะว่าเรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากกกต.ตรังมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะคะ
ผมไม่ทันครับผมไม่ทัน ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังท่านรองสุวิชาญประชาชาตินะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปเลือกตั้งท้องถิ่นกันไม่ว่าจะเป็นอบต.บางรักย่านซื่อแล้วก็เขาไม้แก้วนะคะในวันเวลาที่เรากำหนดด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกจำกัดสิทธิ์กันวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะต้องลาคุณฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์สวท.ตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net.
สัญญาใจ ให้ไว้ ยังจำรักชื่นช่ำล้นสู่ แม้ไกลไกล ใจ ยังห่วง ห่วงเธอร่ำไป แม้นวันใด หากใจ เธอเปลี่ยนฉันคงเจียนสิ้นใจ รักเธอมากรู้หรือไม่ ถึงอย่างไรขอมีเธอ หากมีอันใดพรากรักเราห่างฉันคงครางครวญละเมอ ฉันจะไขว่คว้าตามหาเธอเพียงมีเธออยู่เคียง รักเธอไม่มีวันคลายแม้ วันตายไม่เปลี่ยน ใจ ซื่อตรงคงวนเวียนยังเฝ้าเพียรตามหาเธอ หากมีอันใดพรากรักเราห่างฉันคงครางครวญละเมอ ฉันจะไขว่คว้าตามหาเธอเพียงมีเธออยู่เคียง รักรักเธอไม่มีวันคลายแม้วันตายไม่เปลี่ยน ใจ ซื่อตรงคงวนเวียนยังเฝ้าเพียรตามหาเธอ